สวัสดีนะคะพบกับช่องทำบ่อเงิน Family นะคะอ่าวันนี้อ่าครอบครัวตระกูลบ่อได้กินสับปะรดนะคะอ่ามีสับปะรดมาให้เนาะจากอ่า F C ของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ จากช่องน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะ ที่เอื้อเฟื้ออ่าให้กับตระกูลโบสามเชือกอยู่ทางนี้ได้กินนะคะ ก็มีคุณแม่บ่อเงินแล้วก็ พี่บ่อทองแล้วก็คุณยายวรรณานะคะ อยู่ตรงนี้อ่าต้องขอบพระคุณอ่า อ่าพี่ๆ ใจดีช่องของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อนะคะอ่าที่คิดถึงอ่าตระกูลบ่อของเราทางนี้เนาะ ที่แบ่งปันอาหารสับปะรดมาให้ เราครึ่งรถหกล้อนะคะอ่าสับปะรดสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ มาจากอ่าพัทยาค่ะ ต้องขอบพระคุณอ่าในน้ำใจของท่านมากๆเลยนะคะ อ่า ที่แบ่งปันอาหารมาให้ตระกูลโบของเราได้กินนะคะ สับปะรดสดใหม่กรอบๆเนาะตระกูลโบคงชอบแน่นอนเลยนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณน้ำใจของท่านมากๆเลยนะคะ ที่นึกถึงอ่าสามตระกูลโบที่อยู่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นช้างตกงานเหมือนกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สับปะรดสวยๆเลยนะคะ ต้นใหญ่ๆกอใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นสับปะรดครึ่งรถหกล้อนะคะ สั่งตรงมาจากพัทยาค่ะ ขอบพระคุณในน้ำใจท่านมากๆเลยนะคะ
ตัวเรียนหลัก จอเองรู้ว่าบ่าจุนโหไป
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ
เอ้ยไปเยอะเลย
สับปะรดกอใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ สวยๆทุกต้นทุกกอเลยนะคะ ตระกูลโบของเราคงชอบและดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้กินอ่าสับปะรด สดๆใหม่ๆเนาะสั่งตรงจากสวนพัทยาเลยนะคะ ขอบพระคุณ ฮะ
กูเราเลยวัดผู้ไร
สวยมากค่ะ สับปะรดสวยมากๆเลยอ่า ลุงโชเฟอร์บอกว่าสวยมากๆเลยไร่นี้สวยมากๆต้นสับปะรดค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ที่ท่านได้เอามาส่งให้ตระกูลโบของเราได้กินนะคะ และที่ลืมไม่ได้คือ F C น้ำใจงามนะคะ ที่อ่า ส่งคะแนนมาเป็นค่าสับปะรดให้อ่าครอบครัวของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นของน้องบ่อพลอยขี้ดื้อแล้วก็ตระกูลโบของเรานะคะสามเชือกที่อยู่ฝั่งตรงนี้นะคะ ให้เราได้กินกันอิ่มกันทุก ๆ เชือกเลยนะคะ ตระกูลโบของเรามีทั้งหมดห้าเชือกนะคะ ต้องขอบพระคุณในน้ำใจของท่านมาก ๆ เลยนะคะ ขอให้ท่านร่ำร่ำรวยรวยรวยแล้วรวยอีกนะคะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและครอบครัวนะคะ อยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ รวยแล้วรวยอีกนะคะ รวยรวยค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ เลยนะคะ
มันใจเจ็บไม่ได้ไม่ใช่แน่เนาะอีนะ ตรงนี้แซ่เนี่ย
ตรงนี้ไม่แซ่เนี่ย
ไม่ตีกว่า
นะคะต้นสับปะรดสวยๆทั้งนั้นเลยก็อิ่มไปหลายหลายเป็นอาทิตย์เลยนะคะเนี่ย น่าจะได้อยู่ประมาณ สิบห้าวันนะคะประมาณสองอาทิตย์ได้อยู่นะคะ
เดี๋ยว ตัว
เฮียไว้เนี่ยนะไปน้องตัวระเบิดน้องล้านน้อยนะไป ระเบิดหนักขึ้นเก้าสิบ
ตัวงามกว่าไอ้กับหลักตรงนี้
นะคะสวยมากๆเลย
ตรงนี้ยังไม่
นะไปทำไมไปเอ็นน้องอาเข้ม ไม่ไม่ไปเอ็นน้องอาเข้ม
ไม่โยไหน แล้วแม่
พอไปกล้วยที่มูไฮฝากกันนะแม่คือ เชื่อใจได้ ในนั้นเตเลยอันไหนดีไม่ดีคือไม่ต้องเอา
อาจจะกว่าตู้นะถูกไหม
พังงา เข้าไปนะคนในพื้นที่ในวิ่งไอเจียงนากันในเสียงนาแน่นะกันนะเตกูเหาะเหาะนาไอสบัดคืออย่าแอนไปมาลิอ๋อ มาลิถึงห้ามเอาเลย
ปลาปองบินบินกันแล้วก็ เออพอแอร์เลย
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ที่ก็บอกว่านักเรียน
นู่นนะคะ พี่บ่อทองยกแข้งยกขาไปไหนเนาะสับปะรดอยู่เต็ม กองไม่ยอมกินนะคะไปยืนทำอะไรอยู่ตรงนู้นเนาะ พี่บ่อทองของเรา เดี๋ยวลงสับปะรดเสร็จคุณพ่อก็จะ อ่าแช่เท้าพี่บ่อทองต่อนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมีการอ่าตั้งเสาอ่า แผงโซลาร์เซลล์นะคะที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมาให้กับทางน้องช่องบ่อพลอยนะคะเอามาฝากให้ตระกูลบ่อของเรานะคะเดี๋ยววันนี้คุณพ่อก็จะขุดลงเสาขุดเสานะคะเพื่อจะตั้งแผงโซลาร์เซลล์เนาะต้องขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะที่ส่ง แผ่นโซลาร์เซลล์มาให้ให้ตระกูลบ่อได้มีแสงสว่างยามค่ำคืนนะคะต้องขอบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่ท่านได้เมตตาเอ็นดูตระกูลบ่อของเรานะคะ ขอบพระคุณจากใจเลยค่ะ ขอบพระคุณจากใจจริงนะคะขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะพี่บัวทองก็ลง น้ำหนักเท้าได้ มากขึ้นนะคะจากที่แต่ก่อนไม่กล้าไม่กล้าวางเท้านะคะ ตรงเท้าเจ็บนาก็เริ่มจะ ลงน้ำหนักเท้าได้ดีขึ้นนะคะ พี่บัวทองของเรานะคะพี่บัวทองคนสวย เดี๋ยวคืนนี้เราก็น่าจะมีแสงไฟใช้แล้วเนาะ ไม่ต้องอยู่มืดๆนะคะ มีแสงสว่างให้ส่องให้เห็นมองเห็นกันนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นคุณยายค่ะ ยืนกินสับปะรดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะแบ่งปันให้อ่าพลายคำและภูพานด้วยนะคะ สับปะรดที่เอามาลงในวันนี้นะคะ เดี๋ยวตระกูลบอกก็จะแบ่งปันให้อ่าพลายคำและภูพานได้กินด้วยเนาะ เดี๋ยวเขายืนมองตระกูลบอกกินเนาะก็สงสารเขา เราก็มีน้อยก็แบ่งน้อยมีมากก็แบ่งมากนะคะ วันนี้ โอ้เสียงน้องมงคลนะคะ เดินไปวังทะลุร้องเสียงดังใหญ่เลยนะคะ โอ้เสียงน้องร้อง ดูคุณแม่กับพี่บัวทองนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ใจดีไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์ที่ส่งให้ตระกูลบ่อแล้วก็สับปะรดที่เป็นอาหารช้างนะคะ ต้องขอบพระคุณในน้ำใจท่านมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพังบ่อเงิน Family นะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวตระกูลบ่อของเรานะคะ ให้ผ่านวิกฤตนี้เนาะโควิดรอบสองไปให้ได้เนาะ อ่านี่นะคะพี่บัวทองก็เริ่มเล่นและเริ่ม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 อาการจะเข้าที่แล้วนะคะ นางก็วางเท้าได้ดีขึ้นนะคะ ลงน้ำหนักเท้าได้ดีขึ้นนะคะพี่บัวทอง อุ้ยอุ้ยตื่นเสียงรถนะคะพี่บัวทองกับคุณแม่ดูนะคะ โอ้ ไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องร้องไม่ต้องส่งเสียงค่ะ หกล้อเขาเอาสับปะรดมาส่งให้เราเฉยๆคุณแม่ ตื่นตื่นรถนะคะ อาการตื่นรถ ตื่นรถของแม่กับลูกนะคะ <laughs> มีการปลอบใจซึ่งกันและกันนะคะระหว่างแม่ลูกพี่บัวทองกับคุณแม่บัวเงินนะคะ อืม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้ครอบครัวตระกูลโบนะคะ
กูว่าลบโอ้ฮะ แล้วมั่งการก็ต้องลงทุนมาไหมเนาะ
นี่นะคะสับปะรดลงยังไม่หมดเลยนะคะกองเบ้อเร่อทับภูเขาเลยนะคะครึ่งรถ
ไหม
หกล้อนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
บักกี้ตั้งนู่นนี่เนาะ ตับพูดพูดกันพูด
สำหรับวันนี้คุณแม่ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อ่ะตัวพี่นอนสามหมื่นห้าลือไอ้กี่
สวัสดีค่ะ
เออ